ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมเอ่อ ผมจำชื่อไม่ได้ว่า เอาเป็นว่าผมจะขึ้นไว้ให้ละกันนะทุกคน โอเค ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมผมก็มาเล่นนั่นแหละ ใช่ คือผมเห็นเกมนี้มันแนะนำมาไง ผมก็เลยแบบ เอ้ย มันน่าสนใจดี ผมก็เลยโหลดมาเล่นไงทุกคน อันนี้ผมก็เป็นแบบ ชาวโลกนะทุกคน ชาวโลก ใช่ มาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ก็ ที่รู้ๆโลกเรามันไม่น่าเป็นแบบเนี้ยใช่ปะ ก็เอาเป็นว่าจำลองการเอ่อ ในเมื่อโควิดมันกระจายตัวแบบเต็มที่แล้วกันทุกคน โลกเราก็จะประมาณนี้นะ ใช่ป่าวะ คือผมคิดว่ากราฟิกนี่สวยเอาการเลยนะครับ คือกราฟิกผมก็ปรับลงมาระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้คืออะไรอะ รับรับอะไรอะ คือระบบเกมนี่ผมก็เพิ่งแบบมาเล่นเลยนะ คือผมเห็นมันน่าสนใจ เฮ้ยอะไรอะ สุ่มกาชาเหรอ เฮ้ยโคตรเจ๋งอะ ก็เกมนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะเป็นแนวเอาชีวิตรอด Survival นะครับผมขุด หินตัดไม้ ขุดไม้ตัดหินนะครับผมก็ เอ๊ะ ช่างมันเถอะครับ เกมนี้นะครับก็จะมีให้เรา คือแบบมันน่าสนใจมากเลยนะครับทุกคน ก็จะมีให้เราตีแมงป่อง ผมคิดว่าถ้าเรา ชุดแบบเนี้ยไปตีกับแมงป่องอะยังไงก็ตาย แต่มันไม่ทำร้ายเรานะทุกคน เราก็จะมีปืนหน้าไม้นะ จัดเลยไหม เลือดพี่มันร้อนว่ะทุกคน จัดเลย ยิง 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 ตาย ตายครับทุกคน เราจะไปดูนะครับ เฮ้ย เราแล่ได้ด้วย ได้เรามา โอ้ เรา เราได้ เราได้หนังนะครับทุกคน หนัง หนังแมงป่อง what the what the fuck หนังแมงป่อง เฮ้ย เนี่ยโคตรเท่อะทุกคนดูดิ เอฟเฟกต์มันอลังการมากนะ เอาเป็นว่า มันคืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ ก็ มุมซ้ายก็จะมี quest นะครับทุกคน นี่มันให้ผมทำ quest โอเค มันให้ มันให้เรา craft เตา เตาเผาอะ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นระบบ craft นะครับผม อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไงต่อ เราก็จะแบบพยายามเรียนรู้ไปนะครับทุกคน โอ้ ก็จะแบบหาที่ตั้งได้ เอ้า แล้วทำไมตั้งไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้ตั้งได้ โอเค อ๋อ นั่งรับของไปนะครับอันนี้มันให้ทำอะไรอ่ะ ผมก็มาแบบงงๆเนาะทุกคนก็อย่าว่ากันเลยนะให้ดู อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า นั่นแหละเป็นอันนั้นแหละทุกคนใครชอบเนื้อเรื่องก็มาเล่นได้นะครับ ก็มีเนื้อเรื่องให้เล่นนะทุกคน โอเคอันนี้ก็จะเป็นเอ่อคล้ายๆพูดไหมเฮ้ย โอเค รีบรอดนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยยึดม้าไงทุกคนยึดม้าไงยึดม้า เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ ก็อันอยู่หลังผมก็มันไม่ใช่เสาอากาศนะทุกคนมันเป็นเบ็ดตกปลาเนาะก็อย่าคิดกันไปไกลนะครับ ยึดม้าไง อันนี้ ม้าเราเกรดซีเนาะทุกคนเดี๋ยวเราต้องจูนม้าหรือเปล่า จูนม้าไงทุกคนจูนม้าไง ให้ม้าวิ่งเร็วไง ไม่ได้วะการตกปลาผมต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้วะทุกคน ศักดิ์ศรีมันค้ำคอวะ มา พอไปครับเอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยระบบการตกปลาง่ายมากทุกคนไม่ยากเกินไปนะ นั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นซาก น่าจะเป็นปลาหมึกนะทุกคนนี่ปลาหมึก ใช่มันคือปลาหมึกครับแล้วก็ขุดไปนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหผมนี่ลงเลย
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ
Sing, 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 sing.
มาดิมาดิ
Sing, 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 sing.
เฮ้ยบอสมาแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนเราเราเปลี่ยนเป็นอะไรดี
Sing, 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 sing,
เฮ้ย มา
sing, sing.
มา
Sing, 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 sing.
ตายนะครับทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ มันเป็นแบบไอ้นี่หรือเปล่าโอเค เราก็เปิดดูก่อนนะครับว่าจะเปิดได้ไหม ก็ไว้เจอ <laughs> แสบตาไหมทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอจากกันไปกับพระอาทิตย์ที่มันแสบตาแล้วกันนะเนี่ย ไว้เจอกันครับ
เพียงแค่โทรโทรมาฉันจะรีบฉันจะรีบไปหาต้องเข้าใจในบางเวลาเธอก็อยากเจอฉันต้องเข้าใจว่าคนดูแลเธอนั้นไม่ใช่ฉันได้แค่คอยดูแล